สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับพี่เกษตรนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกหอมใส่แก้วโอ่งนะคะ ไว้ทานในครัวเรือนนะคะ แล้วก็จะใช้แก้วโอ่งนะคะ ที่ เวลาเราทานน้ำเป๊ปซี่หรือน้ำโค้กนะคะ เราก็เก็บไว้ อันนี้จะเป็นกระถางเก่านะคะ เราก็นำมาปลูกหอม แบบนี้ค่ะ ในกรณีที่หอมของเราเป็นหอมใหม่นะคะเพื่อนๆ เราก็เอาหอมมา ตัด หัวออกหน่อยนึงนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ กล่องนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ช่วงที่แช่ผักนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเขาก็จะงอกให้เราแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าหอมเก่าเขางอกอยู่แล้วนะคะ รากของเขาก็จะออกแบบนี้ แล้วเราก็นำมาปลูกใส่กระถาง หรือแก้วโอ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินช่วง แถวๆกอไผ่นะคะ พี่เกษตรก็จะนำเปลือกไข่ โรยใส่ลงไปแล้วก็ผสมดินนะคะ ในดินนี้พี่เกษตรได้ใส่ ขี้วัวลงไปแล้วนะคะ จะเป็นขี้วัวหรือขี้ไก่ก็ได้ค่ะ แต่ต้องผ่านการหมักนะคะ ค่ะเราก็ได้ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำหอมลงมาปลูกเลยค่ะ ถ้ารากเขาเดินแบบนี้นะคะ ถ้าต้นหอมยังไม่โผล่ไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงเขางอกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีรากแล้วนะคะ เราก็จะเอาดินกบๆเขา นิดหน่อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมีหอม ไว้ทานในครัวเรือนนะคะ ของพี่เกษตรนี่ก็จะปลูกอยู่ประมาณ5แก้ว ก็จะปลูกเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นหอมใหม่นี่แหละค่ะ หอมใหม่นี่ความงอกของเขาจะช้าค่ะ เราก็ต้อง ตัด หัวเขานิดนึง แล้วก็ใส่ขวดหรือถุงพลาสติกนะคะ รัดให้แน่นแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อกระตุ้น รากเขาให้เขางอกนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะเป็นคลิปง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำใช้ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีดิน แบบพี่เกษตรจะเป็นดินซื้อก็ได้นะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้พี่เกษตรด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ